สวัสดีครับ สวัสดีป้อแม่ปี้น้องทุกคนเลยนะครับ สวัสดีต๋อนเจ๊านะครับ ต๋อนเจ๊านี่นะครับ แม่บ้านเปิ้นว่าอัน วันนี้จะเยียะเมนูน้ำพริกกะปินะครับ ใค่อยากขนาดครับ บ่ได้กิ๋นจาดเมินนะครับ ผมก็เลยว่า เออ เหมาะเลยแม่นะ จัดก๋านเลยเน่อนะ และตะวานะครับ ผมไปซื้ออันชะอมละไว้นะครับเนาะ วันนี้ก็มาทอดใส่ไข่นะครับ โอ้ มันตึงเปิงขนาดนะครับ กิ๋นอันน้ำพริกกะปิกับทอดไข่ใส่ชะอมนี่นะครับ ตึงเหมาะขนาด วันนี้มีเมนูแหมอย่างนึ่ง ได้เป๋นอันคะน้าน้ำมันหอย ผมก็บ่เกยกิ๋นสักกะเตื้อเนาะ กับน้ำพริกกะปินะ กู้เตื้อนี่ก็จะกิ๋นอันผักบุ้งนะครับ ผักบุ้งไฟแดงนะ หน้าผักบุ้งใส่น้ำมันหอยนะครับ กิ๋นกับน้ำพริกกะปิเนาะ แต่อันนี้เป๋นคะน้า คะน้านี่ก็เก็บนะ แม่บ้านเปิ้นเก็บจากสวนหลังบ้านนี่นะครับ เหมาะขนาดนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็เข้าขึ้นไปผ่อน้องใบเนาะ ต๋อนแรกเนี่ยน้องใบยังบ่ตื่นเตื้อนะ ผมลงมาจ้วยแม่บ้านนะครับ ก็เลยขึ้นไปประมาณ ต๋อนนี้ก็ประมาณ 7 โมง 7 โมงเกิ่งนะครับ ขึ้นไปผ่อเนาะ ช่วงนี้เป๋นช่วงปิดเทอมนะครับ ก็เลยบ่ได้ฮีบไปโฮงเฮียนปะล้ำปะเหลือนะครับนะ ขึ้นไปผ่อปุ๊บ น้องใบนะเสื้อหลุดข้างนึ่งนะครับ ผมก็ว่าน้องเนี่ยจะได้เสื้อหลุดข้างนึ่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ปาน้องลงมาตังลุ่มนะครับเนาะ เอา DHA เอานมหยังหื้อน้องกิ๋นเสร็จเรียบร้อยเสร็จ ผมก็อาบน้ำอาบต๋าอาบหยังก็แต่งตั๋วไปโฮงเฮียนนะครับ ก็นี่ก็ปาน้องใบขึ้นไปตวยเนาะ ปาน้องใบขึ้นไปเซ็นจื้อเสร็จก็ปาน้องใบเล่นโฮงเฮียนสักหน่อยนึ่งนะครับ น้องใบก็ชอบชอบนะครับ ไปแอ่วโฮงเฮียนนะครับ ก็ปาเดินเล่นนะครับ ต๋ามหมู่ห้องสำนักงานพ่อง ไปผ่อป๋าพ่อง แล้วก็เดินไปตี้ช็อปพ่องนะครับ น้องก็ม่วนม่วนนะครับ วันนี้อันก็เป๋นช่วงเจ๊า อากาศก่ำลังเหมาะขนาดนะครับ มันยังบ่ฮ้อนมากมายเนาะ ก็ปาน้องใบเล่นนี่หื้อก่อนนะครับ ก่อนจะไปกิ๋นข้าวนะครับ หลังจากเซ็นจื้อหยังเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็ไปตี้ห้องช็อปต่อนะครับ ก็ไปเปิดช็อปเปิดหยังนะครับ เอาน้องใบมาเล่นตรงนี้เนาะ น้องใบนี่เปิ้นก็เกยนะครับ มาช็อปมันแล้วก็บ่ค่อยตื่นเต้นนะครับ ก็เดินเล่นเล่นหยังของเปิ้นไปนะครับ ผมก็เปิดห้องพระครูเสร็จก็เปิดไฟเปิดหยังไว้ เดี๋ยวก็จะขึ้นมาทำงานต่อนะครับ นี่ก็ปล่อยน้องใบเล่นหื้อก่อนนะครับ โอ้ ตึงบ่ใค่ปิ๊กบ้านนะครับ ปาไปตังนอกปุ๊บก็บ่ใค่ปิ๊กบ้านนะครับ ก็จะเดินเล่นต่อนะครับ บอกว่า เออ น้องใบนะไปบ้านก่อนเน่อ เดี๋ยววันหลังก็มาใหม่ เดี๋ยวป้อปามาใหม่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ปาน้องใบลงไปตังลุ่มนะครับ ไปกิ๋นข้าวเนาะ ต๋อนนี้ก็เวลาประมาณ 8 โมงเกิ่ง น้องใบจะกิ๋นข้าวก็เวลาประมาณนี้นะครับ 8 โมงเกิ่งเนี่ยนะครับ มาเถิงบ้านปุ๊บ แม่บ้านเปิ้นก็เตรียมข้าวเตรียมของหยังเรียบร้อยเสร็จปุ๊บนะครับนะ ตี้มีตะกี้กิ๋นน้ำพริกกะปิเนาะ มีอันทอดไข่ใส่ชะอมนะครับ คะน้าน้ำมันหอย แล้วก็จะมีอันคั่วโฮะนะครับ ของครูบอย ครูบอยเอาหื้อ แต่ว่าบ่ได้กิ๋นนะครับ แต่ว่ามาแลงนะครับเนาะ ช่วงนี้บ่ได้กิ๋นข้าวแลงนะครับ ไดเอทนะครับ <laughs> ก็เลยมากิ๋นมาเจ๊านี่ ส่วนน้องใบนี่ก็กิ๋นกับข้าวของเปิ้นนะครับ อันแม่เปิ้นก็เตรียมหื้อเรียบร้อยแล้วเนาะ ใส่ถ้วยใส่หยังปุ๊บนะครับ ส่วนใหญ่น้องใบเนี่ยจะกิ๋นกับข้าวเหนียวนะครับ ปล่อยหื้อลูกนั่งกิ๋นคนเดียวนะครับ บอกลูกเนาะว่า เออ ป้อหื้อเวลาประมาณ 20 นาทีเน่อในก๋านกิ๋นข้าวนะครับ ถ้าหนูบ่กิ๋นป้อก็จะเก็บนะ นะครับ ก็ปล่อยลูกกิ๋นข้าวนะครับ ถือว่าเป๋นก๋านฝึกลูกไปตวยนะครับ น้องใบก็นั่งกิ๋นข้าว บางวันนี่ก็กิ๋นหม้อขนาดนะครับ บ่ต้องได้อู้หยังหลายเนาะ บางวันนี่ก็บ่เอาหื้อเลยนะครับ ก็บ่ได้บังคับลูกเนาะ ก็ปล่อยลูกต๋ามฟรีสไตล์ของเขานะครับ ถ้าอยากเปิ้นอยากเปิ้นตึงกิ๋นคนเดียวนะครับ หลังจากนั้นนะครับ วันนี้นี่ได้มอบหมายเนาะ ภารกิจยิ่งใหญ่นะครับ ในก๋านอาบน้ำหื้อปี้กะทินะครับ เออ ปี้กะทิก็หนาวนะครับ บอกว่า โอ้ ลูกเอาเน่อนะ กำเดียวกั๋นแล้วแล้วนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันอากาศมันค่อนข้างฮ้อนนะครับ แล้วก็แหมอย่างนึ่งเนี่ย มันมีเห็บมีหมัดนะครับ มันเตื้อ อันกะทิเนาะ ก็เดินไปเล่นหญ้าเล่นหยังปุ๊บเนี่ย เห็บหมัดมันกระโดดใส่นะครับ ก็ต้องอาบน้ำอาบหยังหื้อเนาะ เพราะว่าต้องอยู่ใก้น้อง แต่น้องก็เล่นโตยนะครับ ก็มาอาบน้ำอาบตาหยังเรียบร้อยเนาะ มาอาบตี้โรงเรียนนี่ ปามาโตยนะครับ ตอนนี้น้องไบร์ทก็หลับอยู่เนาะ ก็ปาปี้กะทินี่มาแตนนะครับ บางเตื้อนี่ก็เปลี่ยนกั๋นนะ ก็อู้กับอันกะทิกับน้องเปิ้นนะครับ ว่าอันต๋อนเจ๊านะ ต๋อนเจ๊านี่น้องจะมาก่อนนะ ขวายๆ นี่ปี้ก็มาตวยป้อเน่อนะ สลับกั๋นมานะครับ มาตึงกู้นี่ โอ้ บ่ไหว บันเทิงแล้วครับ คนนึ่งไปตังนึ่ง คนนึ่งไปตังนึ่งนะครับ บ่ไหวเนาะ หลังจากอาบน้ำเสร็จปุ๊บนะครับ กะทิก็ปาตากแดดตากหยังไว้นี่นะครับ บ่ได้เอาไดร์มาตวยนะวันนี้นะครับ เลยบ่ได้เป่านะครับ ก็ขนก็บ่ยาวปะล้ำปะเหลือเตื้อครับ ก็ป่อยตากแดดนี่ บ่ฮ้ายบ่ดีก็ปาเข้าไปในปู้นนะครับ ถ้ามันแห้งแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป๋นช่วงแล้งแล้วนะครับ นะ ตัดมาเป๋นช่วงแลงเลยนะครับ น้องไบร์ทก็จะกิ๋นอันผัดมักกะโรนีนะครับ นะ กิ๋นข้าวกิ๋นหยังก่อนประมาณ 5 โมงเกิ่งนะครับ ประมาณ 5 โมงป๋ายนี่ก็เอาลูกกิ๋นข้าวหยังเสร็จปุ๊บ วันนี้มีภารกิจแหมอย่างนึ่งก็คือต้องไปซ้อมบอลนะครับ เพราะว่าอาทิตย์เนี่ย วันเสาร์อาทิตย์หน้าเนี่ยนะครับ จะอันมีก๋านแข่งกีฬาของหน่วยงานนะครับ ก็เลยต้องมาฟิตร่างกายนิดนึง ห่างหายจากก๋านเล่นฟุตบอลเนี่ยเป๋นเวลาประมาณสัก 2 ปี๋แล้วนะครับ ตั้งแต่มีน้องไบร์ทมานี่ยังบ่ค่อยได้ออกก๋ำลังกายเลย แล้วก็ส่วนใหญ่ก็เลี้ยงลูก จ้วยแม่บ้านไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหยังนะครับ ช่วงนี้ก็เลยต้องมาฟิตนิดนึงนะครับ บ่อั้นนี่จะเจ็บจะเมื่อยนะครับ นะ ก็ปาก็มาเล่นนะครับ กีฬาตี้โรงเรียนนี่ละอ่อนก็มาซ้อมนะครับ มีคณะครูหยังมาซ้อมตวยนะครับ กีฬาหน่วยงานนี่ก็จะมีครู มีตำรวจนะครับ มีปกครองเนาะ แล้วก็มีท้องถิ่นนะครับ สี่ทีมนะครับ ก็มาแข่งกั๋นนะครับ นี่ก็มาซ้อมนะครับ ก็มีละอ่อนหยังมาซ้อมตวยนะครับ วันนี้เอาไว้เต้าอี้ก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับตี้รับชมรับฟังนะครับ สวัสดีครับ